ข่าวดีรัฐบาลแจกต่อเนื่องต่อยาวพฤษภาถึงกรกฎาคม ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางรับเท่าไหร่ กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 26 มีนาคม 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงิน ข่าวช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มผู้ประกันตนนั่นเองค่ะ กลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือ ตอนนี้อนุมัติแล้วช่วยเหลือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่ออีก 3 เดือน เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา รัฐบาลได้อนุมัติให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่ออีก 3 เดือนจะเป็นมาตรการอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ
มาตรการที่ครม.นะครับคลอดออกมาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องของค่าพลังงานกันก่อนนะครับ มาตรการนี้มีอย่างน้อยประมาณ 10 ข้อจะช่วยอยู่ 3 เดือนครับ ก็คือพฤษภาคม มิถุนายน และก็กรกฎาคม เราไปเริ่มต้นที่กลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนที่ถือบัตรคนจนครับ กลุ่มคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เขาจะเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ 3.6 ล้านคน ก็จะเพิ่มจากเดิมนะฮะคุณได้เดือนละ 45 บาท ตอนนี้จะเพิ่มเป็นเดือนละ 100 บาทนะฮะ3 เดือนนะเหมือนที่บอกไปนะครับ พฤษภามิถุนาและก็กรกฎาคมนะครับ นอกจากนี้นะครับ คนที่เป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรคนจนนะฮะตามตัวเลขเนี่ยมีอยู่ประมาณ 5,500 คน เขาบอกว่าเขาจะให้ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ 100 บาทฮะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นพี่ๆวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ ที่คุณได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกครับจำนวน 157,000 คน เขาจะช่วยเหลือนะฮะ ค่าน้ำมัน ก๊าซโซฮอล์ฮะก็จะให้คุณนะครับ250 บาทต่อเดือนด้วยกัน ส่วนเรื่องของ NGV นะฮะเขาจะคงราคาขายปลีกก๊าซ NGV ไว้ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนพี่ๆที่ขับแท็กซี่ ผู้ขับแท็กซี่มิเตอร์นะฮะภายใต้ด้วยนะภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน คุณสามารถซื้อก๊าซได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เอามาที่เรื่องของค่าไฟกันบ้าง ค่าไฟครับเขาจะลดภาระค่าไฟ คนที่ใช้ไฟไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับเขาจะมีการลดค่า FT ลง 22 สตางค์ต่อหน่วย ค่าไฟนี่จะยาวหน่อยนะครับก็คือช่วยตั้งแต่พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาค่าไฟนี่ช่วย 4 เดือนแต่มาตรการอื่นที่บอกไปนี่ช่วยถึงแค่กรกฎานะครับ เรื่องของน้ำมันดีเซลกันบ้าง ยังคงตรึงน้ำมันดีเซลไว้ที่ 30 บาทต่อลิตรไปจนถึงเมื่อไหร่ ถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนะครับแต่หลังจากนั้นนะฮะรัฐบาลจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือเรื่องของน้ำมันดีเซลอีกรอบหนึ่งครับ เอาคนที่ทำประกันสังคมนะครับมาตรา 33 นะฮะมาตรา 33 เขาจะลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและก็ลูกจ้างนะครับจาก 5% เหลือ 1% นะครับอันนี้มาตรา 33 ฮะส่วนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับสำหรับมาตรา 39 เขาลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 จากเดิม 9% เหลือ 1.9% มาตรา 40 นะฮะลดลง 42 ถึง 180 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนเรื่องปุ๋ยยาและก็อาหารสัตว์พรุ่งนี้กระทรวงพาณิชย์จะคุยเพิ่มเติมครับ
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ